จีนกำชัยชนะเหนือสงคราม EV ได้ เพราะอะไรอ่ะ คือตอนนี้นะ Bank of America ถึงขั้นออกโรงมาเตือน 3 ค่ายผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเลยนะว่ารีบขนโรงงานกลับบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย เพราะว่าการผลิตรถยนต์ในจีนนั้นไม่รุ่งแน่ เฮ้ย ตกลงจีนชนะจริงๆเหรอ ทรายกล้าพูดเลยนะว่าชนะจริง อย่างน้อยก็ในยกนี้และดูคลิปนี้ให้จบรู้เรื่อง ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามดูช่อง Sai Money Monster ค่ะ แล้วก็ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ก็คืออ่านแล้วก็ fulfill มาก แต่ถ้าเกิดว่ามันก็มีคอมเมนต์ไม่ดีบ้างแหละ แต่ว่า เบาๆหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าใครดูแล้วรู้สึกว่า สนุกจังเลย ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะ ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนช่องทรายนะคะ ก็สามารถสนับสนุนได้ผ่าน QR code นี้เลยค่ะ รายได้ที่ทรายได้นะคะทรายก็เอาไปเป็นกำลังใจให้น้องๆ ในการผลิตที่จะทำให้แบบคลิปมันแบบคุณภาพดีขึ้น แล้วก็เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะว่าข้อมูลหลาย ๆ อย่างก็ต้องใช้ตังค์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทรายในการเขียนงานที่แบบสนุกสนานเพิ่มขึ้นในทุก ๆ ตอนนะคะ หรือถ้าเกิดว่าแค่กดไลค์กดแชร์ กดดูจนจบ กดให้กำลังใจกด Subscribe ไว้แค่นี้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ เม็ดเงินในอุตสาหกรรม Automotive เนี่ยนะคะ มันมากขนาดไหนรู้ไหมคะ ข้อมูลจาก Companies Market Cap เนี่ยก็คือเงินในอุตสาหกรรมรถยนต์ในโลกนี้มันมากถึง 2.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ แล้วคนที่เป็นมหาอำนาจอยู่บนอุตสาหกรรมรถยนต์มายาวนานก็คือ อเมริกา ญี่ปุ่น เยอรมัน แต่อยู่ๆจีน โผล่มาจากไหน ไม่กี่ปีเท่านั้นก็สามารถที่จะขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดรถยนต์ แถมยังเป็นรถยนต์ EV อีกด้วย เอาเป็นว่าใครที่ผลิตบริษัทรถยนต์สันดาปตอนนี้เนี่ยหลายคนม้วนเสื่อแล้วนะคะทำไมทรายถึงกล้าพูดว่าจีนชนะเหนือสงคราม EV ไปเรียบร้อยแล้วทั้งที่สหรัฐอเมริกาก็ประกาศสงครามการค้ากีดกันจีนฉ่ำเลยกีดกัน EV 100% ยุโรปก็จะต้องกีดกันตามด้วย มันก็เป็นเพราะว่าจีนสามารถผลิตแบตเตอรี่ได้ถูกกว่า ไม่ใช่แค่ถูกกว่า ถูกที่สุดในโลกเลยค่ะ ซึ่งถูกกว่าไม่ธรรมดาด้วยนะคะ ถูกกว่าแบบ 50% เลย แล้วชิ้นส่วนสำคัญในรถ EV เนี่ยก็คือแบตเตอรี่ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยคิดเป็น 40% ของรถทั้งคันของ EV เลยนะคะ Ford เขาก็เคยออกรถ EV ที่เป็นกระบะมาแล้ว แต่ว่าขายได้ไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่ารถ EV ของ Ford มันดันแพงกว่ารถน้ำมันของ Ford ค่ะ ซึ่งรถ EV รุ่นอื่นๆในสหรัฐอเมริกานะคะ มันก็มีราคาอยู่ที่ราวๆ 55,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 2 ล้านบาทค่ะ ซึ่งมันแพงเกินไปสำหรับ EV เพราะว่ามันมีตัวเปรียบเทียบที่น่ากลัวก็คือรถ EV จากจีน ซึ่งมันถูกกว่ากันมากค่ะ ซึ่งในปี 2023 ค่ะ Ford เขาก็พยายามที่จะหาโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็หาได้ที่เวอร์จิเนียกับมิชิแกนค่ะ ก็เลยสามารถที่จะทำให้ผลิตแบตเตอรี่ได้ราคาถูกลง แต่มันดันถูกสู้บริษัทผลิตแบตเตอรี่ของจีนไม่ได้นะคะ ก็คือ CATL ค่ะ บริษัทผลิตแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในจีน แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ มันไม่ได้แค่ใหญ่ที่สุดแค่นั้นค่ะ แต่ว่ามันดันผลิตแบตเตอรี่ได้ถูกที่สุดในโลกด้วยไงคะ สิ่งนี้แหละค่ะ คืออาวุธที่ทำให้จีนสามารถครอบครองตลาด EV ไปได้เลย แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ที่สุดนะคะ เพราะว่าการที่จีนสามารถผลิตแบตเตอรี่ได้ราคาถูกในปี 2023 มันเป็นแค่การเริ่มต้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องสงครามการค้าแล้ว แล้วก็ใครมีอำนาจก็มีโอกาสที่จะชนะได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องสงครามราคา การสู้ด้วยราคาของพ่อค้าคนนี้ที่ชื่อว่าจีนนั้นก็ไม่เคยแพ้ใครมาก่อน กับกลยุทธ์ในการทำ Economy of Scale ค่ะ ตั้งแต่ 2023 มาจนถึงตอนนี้ 1 ปีที่ผ่านมาราคาของลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือว่า LFP ในจีนทิ้งดิ่งลงมาสวยๆเลยนะคะ สวยของจีน นี่คือราคาของลิเธียมคาร์บอเนตนะคะ ที่เคยสูงสุดอยู่ที่ 600,000 หยวนต่อตันเมื่อปี 2022 แต่ว่าตอนนี้มันร่วงลงมาเหลืออยู่แค่ 100,000 หยวนต่อตันเท่านั้นค่ะ แล้ววัตถุดิบเนี่ยมัน hot on sale ขนาดนี้นะคะ คิดว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เอาออกมาขายมันจะราคาถูกลงขนาดไหนทำให้ราคาแบตเตอรี่ EV ของจีนนะคะ ราคาถูกลงมาอยู่ที่ 53 ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลอาวในขณะที่ราคาเฉลี่ยทั่วๆไปที่เขาขายแบตเตอรี่ EV กันในโลกใบนี้นะคะ มันอยู่ที่ 95 ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลอาวค่ะ จีนรู้ดีเลยนะคะว่าการที่สามารถผลิตแบตเตอรี่ EV ได้ในราคาที่ต่ำกว่าชาวบ้านเขามากขนาดนี้เนี่ยมันคือดาบที่ฟาดลงไปในตลาด EV ค่ะ แล้วราคาของแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ไม่ได้ลดลงมาตามธรรมชาติ หรือไม่ได้ลดลงมาเพราะว่าปริมาณ demand เนี่ยมันลดลง แต่มันลดลงเพราะการสนับสนุนของรัฐบาล ด้านเทคโนโลยีและการพัฒนา ซึ่งก็ไม่ได้ปิดเป็นความลับนะคะ และการร่วมมือของรัฐบาลกับบริษัทเอกชนในการที่จะผลิตแบตเตอรี่ ให้มันได้ปริมาณที่มากขึ้น แล้วก็คุณภาพดีขึ้นนะคะ มากพอจนกระทั่งที่บริษัทที่เขาผลิตแบตเตอรี่เนี่ยค่ะ ยอมที่จะลด gap ของกำไรลงค่ะ จะเห็นจากชาร์ตนี้นะคะว่า gap ของกำไรของแบตเตอรี่ EV 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันแคบลงเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งนี้มันก็เลยทำให้ราคาของแบตเตอรี่เนี่ยมันถูกลงไปมากกว่าเดิมอีก และเหตุผลที่บริษัทหรือว่าโรงงานเขายอมที่จะลดสัดส่วนกำไรลงมาได้นั้น มันก็ไม่ใช่เพราะอะไรค่ะ เหตุผลมันก็แค่เพราะถ้าเกิดว่าเขาร่วมมือกับรัฐบาลแล้วลดแก็บกำไรลงมา เขาจะรวยขึ้น ว่ากันไปจีนเขาก็ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะไป sanction คว่ำบาตรประเทศไหนแบบที่สหรัฐอเมริกาทำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของสงครามการค้าแล้วก็จีนเขาก็บอกเลยค่ะว่าเขาก็สู้สุดใจเหมือนกัน เริ่มจากฟาดบริษัทรถยนต์ต่างชาติที่อยู่ในจีนก่อนเลยนะคะ สหรัฐอเมริกาก็ไม่รอดค่ะ ถึงขนาดที่ Bank of America นะคะ ออกมาประกาศบอกกับผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกา 3 แห่งที่อยู่ในจีนเลยว่ารีบขนโรงงานกลับบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นก็คือ General Motors Ford Motor แล้วก็ Stellantis นะคะ เพราะว่าการที่จะผลิตรถยนต์แล้วไปสู้กับจีนในตลาดประเทศจีนนั้นมันสู้ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าจีนทำราคาแบตเตอรี่ได้ต่ำนะคะ เขาก็สามารถที่จะขายรถ EV ได้ราคาต่ำลงไปอีกค่ะ เรามาดูชาร์ตราคานี้กันนะคะ เราจะเห็นว่าตอนปี 2019 เนี่ย รถสันดาปหรือว่ารถน้ำมัน รถแก๊ส รถไฮบริดเนี่ยนะคะ 84.1% ราคาถูกกว่า EV คือตอนนั้น EV ก็ยังไม่ได้พัฒนามากใช่ไหมคะ แต่พอมาถึงวันนี้กราฟราคามันแทบจะกลับหัวเลยค่ะ เพราะว่า รถสันดาปมันมีแค่ 35.8% เท่านั้นเองที่ยังถูกกว่า EV ในขณะที่รถ EV 64% ถูกกว่ารถน้ำมันหมดแล้ว แล้วมันไม่ได้แค่ถูกกว่าเท่านั้น แต่ว่ามันยังได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลด้วย คือรัฐบาลเขาสนับสนุนผู้บริโภคด้วยนะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดาวน์การกู้ การผ่อนผันเรื่องภาษีสำหรับคนใช้ EV เพราะว่าจะสนับสนุนให้คนใช้ EV กันเยอะๆใช่ไหม มันก็เลยไม่มีเหตุผลเหลือหรือมีเหตุผลเหลือน้อยมากๆ ให้คนยังอยากจะซื้อรถสันดาปหรือว่ารถน้ำมันรุ่นเก่าๆจากต่างชาติที่แพงกว่าค่ะ แต่ขอแซว EV จีนหน่อยได้ไหม คือ EV จีนเนี่ยราคาถูกมากจริงนะ ถูกชนิดที่แบบว่า ซื้อก่อนประหยัดก่อนซื้อทีหลังประหยัดกว่า หรือพวกแบบเฮ้ยซื้อทีหลังผ่อนหมดก่อน EV จีนทำได้ แซวนะจ๊ะ แล้วพอ EV จีนเนี่ยเขาถูกกว่าแล้วเขาก็ผลิตในประเทศใช่ไหม มันก็เลยทำให้รถยนต์สันดาปจากต่างชาติเนี่ยเขาเสียส่วนแบ่งการตลาดในประเทศจีนค่ะ ยกตัวอย่าง General Motors นะคะกับยอดขายในจีน ยอดขายของ General Motors เนี่ยร่วงกระท่อนกระแท่นตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมาค่ะ จากที่เคยขายในจีนได้สูงสุดถึง 2,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ล่าสุด General Motors ขายไปได้แค่ 146 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองค่ะ ก็คือร่วงลงไปเลย 4 เท่า และถ้าพูดถึงสงครามการค้าในอุตสาหกรรม EV บางคนนึกว่าจีนน่าจะชนะ น่าจะปักธงได้แค่ในประเทศจีนเท่านั้น เพราะว่าสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยเขาขึ้นภาษีใส่ EV จีนไปเลย 100% จีนก็ไม่น่าจะสู้ได้แล้วแหละ ส่วนยุโรปเนี่ยนะ เป็นตลาดที่จีนเนี่ย export EV ไปได้มากที่สุดในโลกเลย แล้วยุโรปก็จะต้องทำตามนโยบายคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกาด้วย ก็คือยุโรปเนี่ยจากที่เดิมนะเก็บภาษีนำเข้าจีนอยู่ 10% พอจะต้องคว่ำบาตรจีนก็เลยจะต้องเก็บเป็น 38.1% จีนบอกเฮ้ยมันเยอะไปยังไงเราก็ partner การค้ากันยุโรปลดให้อีกนิดนึง ยุโรปบอก ลดให้ก็ได้ลดให้เหลือ 37.6% เฮ้ย EU บอกลดได้แค่นี้แหละไม่บอกผ่าน งานนี้จีนบอกโอเคไม่เป็นไรอัวเข้าใจอารมณ์ไม่อยากจะหักหน้าลูกค้าอันดับหนึ่งก็คืออยากจะแบบรักษาหน้า top spender เอาไว้ใช่ไหมจีนบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอัวจัดการเอง ซึ่งเห็นไหมว่ายุโรปเขาเป็นลูกค้าอันดับหนึ่งจริงๆนะคะ ดูกราฟนี้เลยค่ะ เส้นสีดำก็คือยุโรปนะคะ ซื้อรถยนต์นำเข้าจากจีนเนี่ยสูงที่สุดเลยมากกว่าเอเชีย เส้นสีชมพูแล้วก็มากกว่าตะวันออกกลางเส้นสีฟ้าด้วยค่ะ คว้าไมค์ก่อน งานนี้นะคะทำเอาจีนมุดซ้ายทะลุขวาพากองกลางไปจับมือกับรัฐบาลตุรกีค่ะเซ็นสัญญาสร้างโรงงาน BYD มูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในตุรกี เพื่อที่จะผลิตรถ BYD ในตุรกี แล้วส่งออกไปให้กับยุโรป แบบที่ไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าเลยสักยูโรเดียว เพราะว่า EU กับตุรกีนะคะ เขามีการเซ็นสัญญาค่ะยกเว้นภาษีนำเข้าภาษีศุลกากรทั้งหมดระหว่างกัน และจากกลยุทธ์ในการยิงประตูหลังของจีนนี้นะคะ ก็เลยจะทำให้จีนสามารถที่จะผลิตรถ BYD EV จีน ส่งไปให้ยุโรปได้แบบ มากมาย แล้วก็ไม่ต้องสนใจนโยบายคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่หลังจากนี้ไม่รู้นะว่าจะมีกฎอะไรออกมาอีกหรือเปล่า สรุปแล้วคลิปนี้นะคะก็คือการเล่าอัปเดตว่าจีนเนี่ยเขาสามารถที่จะชนะสงคราม EV ในยกนี้ไปได้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่แค่ยุโรปกับสหรัฐอเมริกาแน่ๆค่ะ ตอนนี้ประเทศไทยเองก็รู้สึกนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโรงงานประกอบรถยนต์สันดาปโรงงานผลิตอะไหล่รถยนต์ คือไม่ว่าจะเป็นล้อรถอะไหล่นู้นนี้ของรถสันดาปมันไม่ได้แบบเอามาผลิตหรือว่าเอามาติดกับรถยนต์ EV ได้ มันก็เลยจะต้องทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าปิดตัวไปเลย ซึ่งถามว่าเจ็บไหม ก็เจ็บนะ โรงงานผลิตรถยนต์จากญี่ปุ่นจะต้องปิดตัวในประเทศไทยไปจำนวนมากค่ะ แล้วถามว่าจริงๆแล้วเรายังมีใจให้ญี่ปุ่นไหมทรายมีใจให้ญี่ปุ่นนะ เยอะด้วยเพราะว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาค่ะ อุตสาหกรรมรถยนต์ของญี่ปุ่นที่เข้ามาตั้งในไทยเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญที่หล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมของประเทศไทยให้เติบโตขึ้นมาได้เลยนะคะ แต่วันนี้ที่มาเล่าเนี่ยก็แค่ว่าเอ้ยมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วว่ามันก็ต้องยอมรับแล้วนี่ก็คือเป็นข้อมูลชุดสำคัญ ว่าเราจะต้องปรับตัวแล้วแหละ แต่ทีนี้เราต้องมามองหาแล้วว่าในเรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะเราสามารถที่จะหยิบอะไรมาเป็นประโยชน์กับเราได้หรือเปล่าทำไมจีนถึงสามารถที่จะพังงาดขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้ขนาดนี้ และถีบคู่แข่งในสังเวียนแบบตกขอบรอบวงไปเลย ถ้าอยากรู้นะ ทรายก็อยากรู้ ทรายก็เลยไปทำ research แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าแบบเจาะลึกเลยว่าจีนทำอีท่าไหนถึงได้เป็นศัตรูการค้าเบอร์หนึ่งของมหาอำนาจทั่วโลก กดติดตามไว้นะคะ แล้วมาดูกันในช่อง Sai Money Monster ค่ะ